นักวิ่งทยอยวิ่งเข้าสู่เส้นชัย บริเวณสนามกีฬาเทศบาลตำบลคลองทรายขาว อำเภอกงหรา เป็นการเสร็จสิ้นกิจกรรมวิ่งเทรลพัทลุง ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬายอมรับว่า การจัดกิจกรรมในปีนี้ มีข้อขัดข้องทำให้ต้องปรับเปลี่ยนเส้นทางวิ่ง พร้อมยืนยันจะจัดกิจกรรมต่อไปในปีหน้า แต่จะต้องมีการถอดบทเรียนและวางแผนร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เส้นทางวิ่งไม่รบกวนสัตว์ป่า
ปีหน้าเราก็ต้องมีการเตรียมตัวให้พร้อมกว่านี้ แล้วก็ศึกษาเส้นทางให้ได้มากกว่านี้ เพื่อจะได้ ประกาศให้มีการแข่งขันครบทุกระยะที่มีการ ประชาสัมพันธ์ออกไป มั่นใจครับว่าปีหน้าเราจะทำความเข้าใจแล้วก็ทำการศึกษาร่วมกันกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อที่เราจะได้เดินหน้าไปพร้อมๆกัน
เส้นทางกิจกรรมวิ่งเทรลพัทลุงถูกปรับเปลี่ยนเหลือเพียง 3 ระยะ คือระยะ 20 กิโลเมตร 10 กิโลเมตร และ 5 กิโลเมตร ส่วนระยะทางวิ่ง 35 และ 60 กิโลเมตร ได้ถูกยกเลิกไป หลังกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ไม่อนุญาตให้ใช้พื้นที่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัด เพื่อป้องกันการรบกวนถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าหายากหลายชนิด โดยเฉพาะสมเสร็จและเลียงผา กิจกรรมวิ่งเทรลพัทลุงในปีนี้กำลังจะสิ้นสุดลงแล้วนะครับ ซึ่งในปีหน้าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาระบุว่าจะเดินหน้าจัดกิจกรรมวิ่งต่อไป แต่อาจจะต้องมีการถอดบทเรียนพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อจัดทำเส้นทางวิ่งที่ไม่กระทบกับสัตว์ป่าในขณะเดียวกันในส่วนของนักนิยมไพรและผู้ที่ห่วงใยต่อธรรมชาติ ก็ต้องการให้การจัดกิจกรรมวิ่งเทรลนั้นต้องมีการสำนึกต่อสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมากครับ ด้านรองประธานมูลนิธิพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยเห็นว่าการปรับเปลี่ยนเส้นทางวิ่งเทรลพัทลุงที่ไม่รุกล้ำเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัด จะเป็นบรรทัดฐานใหม่ในการดูแลพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์ป่าทั่วประเทศ และเห็นว่าหากมีการดูแลทรัพยากรธรรมชาติอย่างเหมาะสมและยั่งยืน จะทำให้จังหวัดพัทลุงเป็นจุดหมายการเดินทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลก
พื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์ป่าเนี่ยหัวใจของเขาก็คือสัตว์ป่านะครับเขาก็ต้อง ถือว่าเป็นพิเศษเลยรองลงมาก็เป็นอุทยานเราก็รู้ อุทยานเรายังมีโอกาสได้เข้าไปใช้งานเพื่อสันทนาการอะไรกันง่ายกว่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าครับ ก็ถือว่าถ้าเราเคารพ เคารพธรรมชาติเคารพระเบียบผมมั่นใจว่าที่พัทลุงเนี่ย จะเป็นที่ในฝันของใครหลายๆคนบนโลกใบนี้
ด้านนักวิชาการอิสระได้ตั้งข้อสังเกตว่าการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพไม่จำเป็นต้องไปวิ่งในป่า และมองว่าการวิ่งเทรลคือการค้าอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งป่าถูกทำให้เป็นสินค้า และที่สำคัญมองว่าผลประโยชน์ส่วนใหญ่ตกอยู่กับกลุ่มผู้จัด ส่วนชาวบ้านและผู้ประกอบการท่องเที่ยวในพื้นที่ได้รับผลประโยชน์เพียงเล็กน้อยเท่านั้น
หากเราจะพูดเรื่องการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแล้วเนี่ยคำถามคือมีความจำเป็นอะไรที่จะต้องไปวิ่งในป่า ถ้าเข้าไปดูจะพบว่าผลประโยชน์ส่วนใหญ่ตกอยู่กับกลุ่มทุน เมื่อพูดถึงเรื่องความเป็นธรรมเนี่ย ในขณะที่รัฐไล่คนจนซึ่งอยู่มาก่อนกฎหมายออกจากป่า แต่กลับไปอำนวยความสะดวกให้คนชั้นกลางเข้าไปบันเทิงเริงรมย์
สำหรับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัด อยู่ในพื้นที่เชื่อมต่อของ 4 จังหวัด ได้แก่จังหวัดพัทลุง ตรัง สตูล และจังหวัดสงขลา มีเนื้อที่ทั้งหมดราว 800,000 ไร่ โดยเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าจำนวนมาก โดยเฉพาะสมเสร็จและเลียงผา นอกจากนี้ยังเป็นพื้นที่แหล่งต้นน้ำของพัทลุงลากูน ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของเทือกเขา รวมถึงเป็นพื้นที่ต้นน้ำให้กับจังหวัดตรัง สนธยาแก้วขำ ThaiPBS รายงาน